โอ้ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ อู้ วิ่งงาน 40 เที่ยวครับวันนี้ อู้ย โพนดีมากครับนี่ ถ้าได้ดินตรงนี้ก็สุดจัดเลยครับ ถ้าได้หมดนี่ ลอกดินขายครับ โอ้ แป๊บเดียวเต็ม แป๊บเดียวเต็มครับ อู้ ดวลกับเจ้าซูมิโตโม SH 210 ครับ หลังจากพักกินข้าวเที่ยงมาต่อกันครับ โอ้ อันตรายครับ นี่ข้อเสียของการไม่ใส่บังฝุ่นก็อันตรายนิดหนึ่งครับ เศษไม้แหละอันตรายสุดเลย พวกเศษมงเศษไม้ครับ สำคัญที่หม้อน้ำนะ ตอนนี้เอาไปถมที่ครับ ถมที่ทำบ้าน ทำบ้านจัดสรร ไป โอ้ แมคโครเล็กนี่ก็ต้องแบกหน่อยครับ ซูมิโตโม SH 200 เอ้ย 310 310 เอ้ย 130 หนึ่ง โอ้ย 130 ขอโทษครับ โอ้ ออกตัวฟรี โอ้ โอ้โห ควันนี่เต็มระบบครับ อู้ ควันเยอะแท้ สายร็อกครับ สายร็อก อู่อินตาล โอ้ ทางเริ่มยุบแล้ว น่าจะลั่นแล้วครับนี่ โอ้ จวดกันต่อครับ ช็อตเด็ดแล้ว เออ รถติดบ่ เออ เดี๋ยว เสร็จสองคันนี้จะไปดู น่าจะรถเสี่ยอุ๊น่าจะติด นู่น มา โอ้ แหม รั่นมากครับคันนี้ อู้ หูแตกเลยเมื่อกี้ ต้องถอย ต้องถอยก่อนแล้ว มีแอร์ด้วยวะคันนี้ มีแอร์ไหมเนี่ย ไม่มีหรอก รถเสี่ยอุ๊น่าจะเรียบร้อยครับ รถเสี่ยอุ๊บ่ครับ <laughs> อู้ ตัวแรง ตัวแรง 130 คันนี้ก็น่าจะเกมมั้ง รับดินมีแต่เกมครับช่วงนี้ วิ่งงานวันแรกนะ หลังจากฝนไม่ตกมา 2-3 วัน เสร็จนี่ก็กลับแล้วครับนี่ จะไปออกกำลังกายต่อ <laughs> ช่วงนี้ฟิตร่างกายครับ รายการฟุตบอลเริ่มเข้ามาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เชิงว่าจะไปเตะบอลเลยนะ ถ่ายคลิปตอนเช้าเนี่ย ถ่ายคลิปเช้า ไปเตะ ก็ไปเตะทุกวันนะ เตะช่วงค่ำ รายการก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้ ปะ แบกกันเต็มๆ แล้ว โอ้ จะออกได้บ่ลูกพี่ดิ อู้ เสียตูดแน่นอนครับ อุ้ย จะออกได้ไหมนะครับคันนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้ ไม่วิดนี่หรอกเลย โอ้ย โอ้ โอ้ กระโดดเป็นกบเลยครับ เออ ไปมาก่อนครับ เดี๋ยวไปดูรถเสี่ยอูก่อนครับ โอ้ ท่าสวย สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้โห ไม่ผ่านหลุมนี้ครับ อู้ ยับเลยครับ จำล้อเลย แบกดินเยอะมากครับนี่ อู่เพารวมช่างครับ ส่งเข้าประกวด H เอ้ย 6HK 6HH 195 ครับ โอ้ <coughs> แมคโครมาแล้วครับ ไป โอ้ กำลังเอาเลนออกครับนี่ เอาอีกสองคันครับ น่าจะได้ดันตูดอีกสักหนึ่งคันอยู่ ดู น้ำออกหมดแล้วทางนี้ โอ้ ลั่นป่าครับ คันนี้ไม่น่ารอดแล้ว เดี๋ยวไปรอด น่าจะไปรอดตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ โอ้ โอ้ แมคโครทำงานอีกแล้ว ดันยาวๆ ครับ อันนี้เพิ่งทำฝาท้ายมาใหม่นะ รอดไหม โอ้ โอ้ย แรงมากครับ โอ้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ